สวัสดีทุกคนครับ อ่ะมี ผีก็มา ทัก นะครับว่าให้รีวิวปืนกระบอกนี้อีกสักที นะครับนี่ผมไหวป่าไปรมดำนี่ รมดำไหมนี่พวกต้นหมาปลือมั้งนี่ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตเอา ลูกออกก่อนแล้วกันนะทุกคนนะนี่กดตรงนี้ทุกคนนี่กดตรงนี้ นี่ นะครับใครจะเทหรือว่าใครจะกดอันนี้มาก็ได้นะทุกคน นี่กดตรงนี้ กดตรงนี้ครับ ตัวนี้มันมีออกโลกนะทุกคนออกแมท ประมาณนี้เลยทุกคน อ่าช่วยไหมครับเพื่อนๆคิดว่าผมสมควรพาไปรมดำไหมดีไหมทุกคนอ่าไอ้ไม้นี่มันติดอยู่โลของเรานี่ทุกคนเนี่ย อ่าติดอยู่โลของเราทุกคนขอก่อน นี่เพื่อนๆคิดว่าผมสมควรพาไปรมดำดีไหมนี่ เช็คก่อนนะครับเล่นปืนนี่รีวิวปืนนี่ต้องเช็ค ให้ดีก่อนนะครับนะเพื่อเพื่อมันโป้งป้างขึ้นมาเป็นเรื่องอื่นนะครับ เพื่อนๆคิดว่าสมิธ กระบอกนี้สมควรไปรี่ไอไปทำซี่ไม่ไม้ทุกคนพาไปรมดำไม่ไม้ครับหรือว่าจะคงความคลาสสิกไว้แบบนี้ทุกคน นี่ รีวิววันนี้ครั้งหนึ่งนะครับเคยรีวิวไปแล้วหนึ่งรอบนะแต่ว่ามีผีอีกฐานหนึ่งนะครับว่าข้อดูแบบชัดๆสักทีทุกคน ซึ่งไม่รู้มันนี่ทำให้ชัดขนาดไหนทุกคนจัดได้แค่นี้เลยครับ นี่ประมาณนี้เลย แต่ความคิดผมมีว่าไปรมดำไหมทุกคน เพื่อนๆว่าเพื่อนมั้ง หรือว่าวายแบบนี้ วายแบบนี้มันก็สวยคลาสสิกไปอีกแบบนึงนะครับนี่ ให้ดูภายใน นะครับภายในลำกล้องก็ปกตินะครับนะเห็นไหมอะทุกคน ลำกล้องน่าจะไม่เห็นนะทุกคน เพราะว่าป่านี้รีวิวตอนกลางคืนแล้ว สภาพ โอเคนะครับ ส่งการประกวดได้แล้วสภาพนี้นะ มันไม่จะได้ยอดนี่ทุกคน ตรงกลางตรงนี้ไม่ได้มีมันแล้ว เนี่ยประมาณนี้นะครับทุกคนนะประมาณนี้ไม่ได้รีวิวอะไรมากมาย นี่เทสระบบอะไรเลย ไม่ต้องทักมาถามใครนะครับนะไม่ใครนะครับไม่ต้องทักมาเลย นะครับรีวิวระบบอะไรเลยนี่ single double นี่ซิงเกิล อ่าแต่ว่าตรงนี้ครับคอนแคลนสักนิดนึงนะทุกคน ตรงนี้ครับคอนแคลนสักนิดนึงนะบอกเป็นปืนเก่านะครับนะเป็นปืนเก่า มันมันจังหวะมันถอยหลังด้วยนะครับพอยิงเสร็จนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ ถ้าเราค้างมาแบบนี้ ตรงนี้มันก็จะจมนะครับนะแต่ถ้าเราเอามือปล่อยจากตรงนี้ครับมันจะจะถอดมานิดนึง เห็นไหมครับ ประมาณนี้ทุกคนนี่ แมนมากนะทุกคนตัวนี้ แมนมากๆเลยทุกคน โอ้โหสวยไหม โคตรแจ่มไหมทุกคน ถ้าหลุมดำไหมนะครับนะมันก็จะดำมอโถเลยนี่นี่ดำเหมียมเลย โอเคทุกคนประมาณนี้นะครับนี่ ก็ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กๆนะครับนะของแบบนี้อย่าเอามาเล่นนะครับอย่าเอามาเล่นนะ อย่าเอามาเล่นเด็ดขาดนะครับ นี่คือการรีวิวเฉยๆนะครับนะไม่แนะนำให้ใช้ความรุนแรง หรือว่าไปเที่ยวเล่นปงเล่นปืนนะครับนี่คือ เป็นการรีวิว นะครับรีวิว สอบถามว่าจะพาไปรมดำนี่มันโอเคไหมประมาณนี้ครับนี่ โอเคนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับนี่ครับ Smith and Wesson นะทุกคนเซนิว ขนาดพอดีมือ นะครับ เป็นปืนที่ค่อนข้างจะแมน ยิงได้ทั้งสองระบบทีละนัด นี่ถ้ายิงทีละนัดก็ ต่ำมันนี่ อ่าถ้ายิงรั่วก็กดเลยครับป้อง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 ครับ ลูกโม่เวียนทางซ้ายนะครับนะเวียนทางซ้าย นี่ดูกันอีกจัดจัดสักครั้งนะครับนี่ นี่มุ่นซ้าย โอเคประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม